ชาเย็นชงหยือกทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ น้ำสะอาดนะคะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดมากๆแล้วเราจะใส่ชาแดงตรามือลงไป เจ็ดสิบ กรัม หรือว่าประมาณ แปด ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะคนตลอด สาม นาทีเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆจนครบ สาม นาที แล้วเราก็ค่อยปิดไฟนะคะ แล้วก็มากรองเอาน้ำชากันนะคะ ผ้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้ากรองนำมากรองเลยค่ะ แล้วก็ให้นำชาที่ติดในหม้อต้มของเราออกมาด้วยนะคะ เพราะยังมีน้ำชาอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ทีนี้เราก็ค่อยมาบีบเอาน้ำชาจากถุงกรองเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมนมกันนะคะ เปิ้ลจะใช้นมข้นหวาน สองร้อย มิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่จะไปเทใส่ชาจะง่ายมากเลยค่ะ ทีนี้ใส่น้ำตาลทรายลงไปในชานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วก็ครีมเทียม สองร้อย กรัม คนให้เข้ากันนะคะ เราจะเอาของแห้งลงไปในน้ำร้อนก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้ละลายกับน้ำร้อนได้ง่ายจ้า จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานและนมข้นจืดที่เราผสมกันไว้นะคะ เทลงไปเลย ก็จะทำให้นมไม่ติดในแก้วนะคะ แล้วก็จะคนให้ละลายให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สีของน้ำชาเย็นของเราก็จะเป็นสีส้มออกมาสวยมากๆเลยล่ะค่ะ พอเราคนเข้ากันแล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดูน้ำชาเย็นของเรานะคะ ว่าเป็นสีส้มสวยมากเลย แบบนี้เลยล่ะค่ะ ถ้าอยากให้อร่อยนำมาแช่เย็นคืนนึงก่อนนะคะ ค่อยเอามาเสิร์ฟ จะยิ่งได้รสกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เราก็จะได้น้ำชาเย็นแบบชงหยือกนะคะ จะอยู่ที่ปริมาณ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ โดยประมาณที่เราได้นะคะ พอเราเทใส่แก้วเรียบร้อยแล้ว ก็เพิ่มน้ำแข็งให้เต็มแก้วได้นะคะ ก่อนที่จะ top ด้วยนมข้นจืดหรือว่าจะ top ด้วยฟองนมสดก็ดีนะคะ จะทำให้ได้รสชาติอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะ ทำง่ายและอร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำดื่มกันค่ะทุกคน